เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอ้อม พิยดาและน้องนาวาครับผม อ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนครับเชิญจ้านางฟ้าของพี่เชิญครับเชิญป่ะเชิญครับดังๆให้คุณอ้อมไปหนึ่งรอบครับเธอสวยมากนะครับ เชิญนั่งได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
นั่งได้นะ
ได้ค่ะ
คนนี้แหละครับ Mom Ambassador ของเรากับ Mom Fit Sure นั่นเองเห็นหุ่นขนาดนี้ถ้าจะมีน้องอีกผมมั่นใจว่า ชิวๆพร้อมแล้วล่ะ
ชิวๆพร้อมมีได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการกลับมา
เหรอ
in shape เหมือนเดิม
เพราะคุณมีโอกาสได้มาเข้า Mom Fit Sure จาก
ค่ะ
64 ลงมาเหลือเท่าไหร่ครับ
42 43 ตอนนี้เท่าเดิมใช่
เหมือนเดิมเลย ใช้เวลาเพียงเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาประมาณที่เข้าคอร์สหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ประมาณ 6 เดือน
6 เดือนเท่านั้นเองนะครับจาก 64 กิโล
ใช่ จริงๆไม่ถึงอ่ะ
หลังคลอดแล้ว
จริงๆ 6 เดือนแต่ว่าเราไม่ได้เข้าแบบเยอะมากขนาดนั้นนะ ก็คือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะว่าติดทำงานด้วย
ตลอด 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจนคุณกลับมาสวยขนาดนี้ฟิตขนาดนี้ต้องผ่านทรีทเมนต์การทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราโชคดีที่ได้มีโอกาส เป็น brand am ของ sparsha นะคะเราก็เลยได้มีโอกาสทดลองแล้วก็ลองของทุกเครื่องเลย ก็คือมีเข้าผ้าห่ม
ครับ
อันนั้นก็คือจะทำให้แบบว่า drain ของเสีย drain ไขมันแล้วก็ burn แล้วก็ทำให้ไขมันเนี่ยแบบว่าเหมือนกับละลายออกไปด้วยตามเหงื่อตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องซึ่งเป็นเครื่องที่อ้อมชอบมากเลย นั่นก็คือ FIC ก็คือเป็นเครื่องที่แบบเป็น
FIC
นอนธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก
ครับ
มาไม่ใช่เป็นเหมือนแผ่นแปะแปะเป็นยางๆ แล้วก็แปะแปะแปะตามจุดต่างๆของเรานะคะแล้วก็จะเปิดเหมือนเป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าแบบว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็หลับไปแล้วก็สบายมากเลยใช่
อ๋อเหรอมันไม่ได้ทรมานเหรอ
ไม่
สาวๆส่วนใหญ่กลัวว่าทำอย่างนี้จะเจ็บ
เจ็บเลย กลัวเหมือนกันเป็นคนค่อนข้างกลัวพวกเครื่องอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ครับ
แล้วตอนแรกพูดจริง ๆ ว่านึกในใจว่าพอเรามาทำแล้วมันจะลดเหรอ มันเป็นไปได้เหรอที่แบบว่ามันนอนๆอยู่เฉยๆแล้วมันจะทำให้เราแบบ มันจะหายไปได้ยังไงเซลลูไลท์หรือว่าไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำอยู่สัก3ครั้งแล้วคุณโสภินภาเนี่ยแหละเพื่อนก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยอ้อมทำไมแขนขาแบบ อยู่ดีๆก็เล็กลงไปเลยโดยแบบว่าผิดหูผิดตาเราก็เลยบอกเนี่ยฉันไปลองอันนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามันเป็นจริงหลังจากนั้นก็ไปตลอดเลยมาตลอดทำตลอดเลยอีกเครื่องหนึ่งก็คือ SMC
มี FIC แล้วก็มี
SMC
SMC
ใช่อันนั้นก็เป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งซึ่งแบบว่า love มากเหมือนกันเป็นเครื่องที่แบบว่าดูดหน้าท้องกระชับหน้าท้อง
ครับ
แล้วก็ทำให้รอยแตกเนี่ย
หายเหรอ
หาย จางลงเกือบหายหมดเลยใช่แล้วก็สามารถดูดได้หมดเลยต้นคงต้นขาก็คือทำให้กระชับแล้วก็แบบพวกริ้วรอยต่างๆก็
นั่นเองกลับมาสวยเหมือนเดิม
จะดีขึ้นจะจางขึ้น
คุณเป็นคุณแม่จะเรียกว่าโอเคคุณแม่มือใหม่ก็ได้เพราะเพิ่งจะมีน้องแล้วคอร์สนี้สำหรับคุณแม่ที่ลูกโตแล้วก็ได้อีกเช่นกัน
ค่ะ ใช่จริงๆจริงๆก็คือเหมือนกับถ้าเราไม่ได้เป็นคุณแม่เราก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยก็จะแนะนำคอร์สนี้แหละ
อืม
Mom Fit Sure เนี่ยนะคะรับรองว่าคือเขาจะจัดแล้วก็มี
อืม
คนที่คอยดูแลเราเนี่ยเขาจะจัดให้เลยเขาจะดูจากรูปร่างลักษณะแล้วก็เข้าไป test เนี่ยก็จะมีเครื่อง
อืม
วัดได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันของเราในร่างกายมีเท่าไหร่ไขมันส่วนชั้นที่แบบขับออกไปจากร่างกายยากมากถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายนี่ก็จะต้องใช้แบบ
ครับ
2-3 ชั่วโมงในการ burn ช่วงแรกและเพื่อเอาไขมันส่วนนี้ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นแม่
ครับ
เนี่ยเอาออกยากมาก
อืม
แต่ว่าเครื่องพวกนี้สามารถช่วยเอาไขมันที่ชั้นในสุดลึกสุดเนี่ยออกไปได้อย่างแบบเราสบายมากไม่ต้องทำอะไรเราก็นอนเฉยๆค่ะ
อยากให้คุณรู้เลยว่าก่อนที่คุณเข้าไปเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังบ้างเพราะหลายคนจะกลัวแต่ถ้าออกมาสวยขนาดนี้แล้วเธอบอกเลยว่าเธอสบายๆอย่างนี้
สบายสบายมากเลยเป็นการแบบว่าเรียกว่าเหมือนพักผ่อนเลยอ่ะเหมือนมาทำเล็บเหมือนมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆแบบว่าว่างๆจากแบบคือเราเอาเจียดเวลาจากการเลี้ยงลูกจากการทำงานออกมาใช่ไหมคะแล้วก็มานอนเล่นเรียกว่าพักผ่อนดีกว่ามาพักผ่อนนอนหลับสัก45นาทีกลับไปสวย
ครับ คุณแม่ถ้าอยากจะได้ความกระชับความสวยกลับมาสร้างกำลังใจและแน่นอนพอเรา happy แล้ว
เรามั่นใจ
คนข้างๆก็ happy
ทีนี้เราก็จะกล้าช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆต่างๆตรงหน้าเราเพราะตอนแรกรู้สึกหงุดหงิดมากกับการที่ร่างกายไม่กลับมา
อ่ะเอาละสิ
in shape เหมือนเดิมแต่พอเราแบบว่าผอมสวยแล้วเราก็มีความมั่นใจอยากจะออกไปไหนได้
ใช่ไหม ไปปรึกษากับทีมงาน sparsha วันนี้อยู่กันเพียบเลยนะครับ
ค่ะ